ชื่นชมคุณบอยปกรณ์นะคะที่ออกมา take action ไวเนาะอย่างน้อยก็ออกมาแสดงความแบบเห็นอกเห็นใจออกมาแสดงความรู้สึกว่าตัวเองก็เสียใจที่เป็นส่วนหนึ่งให้แบบมันเกิดปัญหาหรือความเสียหายที่เกิดขึ้นในสังคมตอนนี้เนาะถ้าใครได้ดูในรายการโหนกระแสที่คุณบอยปกรณ์มาออกอะค่ะไม่ว่าน่าจะสัมผัสได้ถึงพลังงานของความจริงจังและความรู้สึกผิดที่แบบคุณบอยแสดงออกมาเนาะจากทั้งคำพูดภาษากายแม้ว่าเขาจะเป็นนักแสดงอะแต่เขาก็แสดงความรู้สึกนั้นออกมาจริงๆเนาะเพราะว่าในระหว่างที่สัมภาษณ์เขาก็มีความเครียดออกมาด้วยใช่ปะแต่ทีเนี้ยค่ะไม่ว่าสังคมตอนเนี้ยเขาให้ค่าหรือไปให้น้ำหนักกับในส่วนของการเอาผิดดาราหรือการโฆษณาชวนเชื่อว่าตัวเองเป็นหนึ่งในผู้บริหารนะคะค่อนข้างจะมากเกินไปโดยส่วนตัวนะคะเป้คิดว่าส่วนหนึ่งอะปัญหามันเกิดจากการที่คนที่ไปลงทุนเองอะค่ะเขาก็มีส่วนร่วมในความผิดนั้นๆนะอย่างน้อยเขาก็มีความโลภคือคนเราอะเงินใครก็อยากได้มันมีความโลภอยู่แล้วแต่บางครั้งนะคะการที่แบบว่าโอ้โหเข้าไปฟังแล้วแบบโอ้โหจิตไม่แข็งพอหรือว่าเคลิ้มตามกับภาพฝันที่แบบว่าโอ้โหแสดงให้คุณเห็นอะไรอย่างเงี้ยว่าคุณจะได้แบบนี้ถ้าเกิดคุณลงทุนกับเขาจุดเนี้ยที่คุณโลภนั่นแหละเป็นต้นเหตุที่ทำให้คุณเกิดความเสียหายไงอันนี้พูดในฐานะที่ตัวเองอ่ะเคยเข้าฟังสัมมนาของพวกธุรกิจเครือข่ายบ่อยมากนะคะทั้งว่าเราหลวมตัวเข้าไปหรือว่าโดนคนที่เชื่อใจหลอกต้อนเข้าไปให้ไปเข้าสู่สัมมนาขายตรงสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดร่วมที่เป็นจะให้ทุกครั้งเลยนะนั่นก็คือคนบนเวทีอะค่ะเขาจะพูดในเชิงที่ขายภาพฝันเนาะขายว่าโอ้โหมาทำธุรกิจกับเขามาทำงานนี้แล้วจะได้รถหรูระดับซุปเปอร์คาร์จะมีบ้านหรูเดี๋ยวมีเงินเป็นตั้งๆใช้ชีวิตอู้ฟู่อะไรเขาจะขายได้กับคนที่แบบว่ามีความโลภระดับนั้นมีความอยากได้อยากมีอยากเป็นเพื่อยกระดับชีวิตมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะอันแรกคือบนเวทีเขาพูดขายภาพฝันใช่ปะอันที่สองค่ะข้างล่างเวทีมันก็จะมีบรรดาหน้าม้าที่แบบโอ้โหจะมาแบบว่าโหมันดีนะมาอวยนู่นนี่นั่นอารมณ์แบบว่าเราเข้าไปแล้วเราอยู่คนเดียวตรงนี้แต่ว่ามี 5-6 คนแบบมาล้อมเราแล้วบอกมันดีเฮ้ยธุรกิจแล้วพวกนี้ทำเป็นคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราเป็นรู้สึกว่าเฮ้ยมันจริงเหรอมัน อย่างนั้นจริงเหรอแต่พอถามอะไรเข้าไปลึกๆในรายละเอียดพอไปถามลึกเชิง product ว่าเฮ้ย product มันมีอะไรอันนี้มันมีที่มายังไงส่วนผสมอะไรยังไงเขาไม่รู้เรื่อง product เลยเนาะแต่ว่าพวกนี้พูดว่าโอ้โห เขามีนู่นมีนี่ได้ประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยเฮ้ยมันจริงเหรอวะคนขายยังไม่รู้จัก product ของตัวเองยังไม่รู้สินค้ายังไม่รู้ว่าเอ้ยสินค้ามันคืออะไรตอบอะไรก็กักกักแต่ว่าสามารถขายแล้วแบบโหใส่สูทนู่นนี่นั่นมีเงินขับรถหรูมาอะไรอย่างเงี้ยมันใช่จริงเหรอความโลภความอยากได้อยากมีอยากเป็นอ่ะมันใช้สมองส่วนอารมณ์เนาะซึ่งเป็นส่วนสัญชาตญาณในการเอาชีวิตรอดของเราอะถ้าเราปล่อยให้มันครอบงำโดยที่แบบเฮ้ยเราลืมใช้สมองส่วนเหตุและผลนะแบบเอ้ยเขาพยายามแสดงหรือโชว์ให้เราเห็นนะคะให้เราเกิดความคล้อยตามเราก็ต้องกลับมาถามตัวเองเหมือนกันนะว่าสินค้าที่เขาจะให้เราสต็อกแล้วไปทำธุรกิจกับเขาอะค่ะกว่าที่แบบว่าเราจะได้กำไรต่อชิ้นเท่าไหร่หรอถ้าเราขาย100 ชิ้น1,000 ชิ้น10,000 ชิ้นแสนชิ้นเฮ้ยเราจะสต็อกได้ขนาดนั้นอะใครคือลูกค้าของเราหรอไม่ถามตัวเองบ้างปะพยายามนึกถึงหน้าของคนที่เราจะเอาไปขายอะค่ะเพราะว่าพวกธุรกิจพวกเนี้ยเขาจะบอกว่าโอ๊ยไปแนะนำญาติไปแนะนำพี่น้องเพื่อนๆนู่นนี่นั่นอะไรสิแล้วเราก็นึกถึงภาพคนเหล่านั้นนะคะว่าเฮ้ยเราจะเข้าไปหายังไงไปแนะนำยังไงเรานึกถึงภาพ นั้นณตอนที่แบบเอ้ยเราไปคุยแล้วอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่โอเคเลยอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าไม่ได้คิดที่ว่าจะไปลงทุนหรือตกเป็นเหยื่อของคนพวกนี้ทั้งหมดทั้งมวลนะคะไม่ได้พูดที่จะแสดงตัวว่าตัวเองเก่งได้ไปเป็นเหยื่อของคนพวกนี้หรือธุรกิจพวกนี้นะไปเล่าเรื่องพวกนี้มาเป็นอุทาหรณ์ละกันนะคะว่าคำว่า เงินอยู่ในกระเป๋าเรามันเป็นอำนาจของเรายังคงใช้ได้เสมอขีดเส้นใต้นะคะถ้าเกิดเราไม่โลภจนความอยากได้อยากมีอยากเป็นมันบังตาไปปิดกั้นสมองส่วนเหตุผลเราจะเห็นถึงความเอะอ๋อของธุรกิจพวกนี้และเราจะไม่ไปทำมันลองตั้งสตินะคะแล้วถามตัวเองหาต้นตอของสาเหตุจริงๆให้เจอเวลาที่มีคนมาทำร้ายเราอะใช่เขาเป็นคนมาทำร้ายเราแต่เราเป็นส่วนหนึ่งให้เขามาทำร้ายเราหรือเปล่า คิดดูดีๆนะ ขอให้โชคดีไม่โดนหลอกนะคะ